อะไรอันบ่ยอมแพ้ง่ายๆดอกพี่น้อง เข้าคลองถมขายบ่ใครได้เนาะ อันนี้เฮากะปรับเปลี่ยนมาขายในรถแทน ตอนนี้บ่ได้มีตั้งแต่ชาบูอย่างเดียวเด้พี่น้อง
ยำ
มีชาบูเสียบไม้แล้วก็มี
ยำ
ยำลูกชิ้นเสียบไม้พร้อมเนาะค่ะ ไม้ละสิบบาท นี่จ้า สินค้าของเฮาก็สิมีประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นวุ้นเส้นเป็นผักเนาะค่ะ ส่วนในกล่องนี้ก็สิมี ขายำ มีขายำ มีปลาหมึกกรอบ มีหมึกกรอบ มีหยังอีกนอ มีเนื้อ มีหมูหมัก อันจับ จับอันนี้แม่หน่อย มีหมูหมัก มีไก่หมัก มีปลาหมึก มีข้างหมึก มีกุ้งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีอันเห็ดพันเบคอนเนาะค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนั้นแม่อันดากะเฮ็ดแบบถังใหญ่ๆแบบนั้นเลยค่ะพี่น้อง มีเทิงน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มยำ ฝั่งนี้สิเป็น โอ้ ฝั่งนี้เขาเอิ้นน้ำยำเนาะ ฝั่งนี้สิเป็นน้ำซุป สิเป็นอันอิหยังก็น้ำจิ้มชาบู แล้วก็สิมีซุปน้ำดำ ซุปน้ำดำอยู่ไสล่ะ คุณพี่น้องในกระปุกฝาแดงๆ อันนี้เฮาก็กำลังสิพากันออกไปขายแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะเฮาก็สิเอาเตาแก๊สใส่รถมาแบบนี้เลยเฮาก็สิเฮ็ดแบบสดๆใหม่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าพี่น้องคนใดเห็นรถคันนี้ผ่านไปผ่านมากะซอยอุดหนุนแม่อันดาได้เด้อค่ะ นี่ ผู้เพิ่นแม่ค้าอยากนั่งข้างหลังเนาะค่ะพี่น้อง สู้ไหม
สู้
สู้แล้วทำไมต้องส่ายหัว เพิ่นอยากนั่งข้างหลัง <laughs>
สู้
หอมกระเทียมก็ยังขายคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมี สินค้าของเฮาก็ยังสิมีปลาร้าปลาร้านี่สินค้าขายดีเลยค่ะพี่น้อง มีเทิงปลาร้าโต นี่ค่ะปลาร้าโตก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องแถวบ้านข่อยเขาเอิ้นปลาร้าเขมรเนาะ นี่ปลาร้าโตแบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็สิมีปลาร้าบด มีถุงละครึ่งโลถุงละโล อันนี้ก็สิเป็นปลาร้าบองที่ว่าแม่อันดาเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีมะขามเปียกพร้อม มีผง เอ้ย มีพริกผง มีกระเทียมคือเก่า อันนี้ก็สิเป็นหอมแขกเนาะค่ะ มีหอมแขก มีหยังอีกเนาะอ๋อมีเกลือพร้อมพี่น้อง เกลือห้าบาทนึงได้บ่แพงดอกค่ะ แล้วก็สิมีไข่ไก่ ไข่ไก่เหลือจักแผงเนาะเพราะอันดาว่าเหลือสิบห้าแผง เดี๋ยวแม่อันดาก็สิพาเราไปเติมของอีกเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหอมแดง พี่น้องหอมแดง หอมแขกกระเทียมเราก็สิห้อยแบบนี้เลยเนาะค่ะ ข้าวคั่วก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดต้องการข้าวคั่ว บ้านใดขาดเหลืออิหยังก็อยากอุดหนุนเฮาก็สามารถโบกเฮาได้เด้อค่ะพี่น้อง ยกมือดัก กวักมือเรียกพรดาเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดอยากกินก็ออกมาโบกเลยค่ะพี่น้อง พร้อมจอดเสมอจ้า เอาค่ะ พี่น้องจะออกไปขายแล้วเนาะค่ะเอาสู้ๆ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง